นี่คือมินิคอนเสิร์ตจากพวกเขาทั้ง 12 คนปรบมือหน่อยครับ สุดยอดจริงๆนะฮะเอาล่ะเมื่อกี้เรื่องราวของการประมูลไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามามอบกันเลยดีกว่านะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ผู้ที่ประมูลไปรับมอบจากมือน้องๆเลยแล้วกันนะ
ใช่แล้วครับมาจากตุ๊กตาตัวเล็กนะฮะประมูลไปที่
อ่ะ เดี๋ยวไป
5,557 นะฮะแต่ว่าใจดีครับเพิ่มให้เป็น 6,000 บาท
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะเข้าโครงการกรุงศรี Simple to Share นะคะขอเสียงปรบมือให้ด้ว
ใช่แล้วครับเรียนเชิญเลยครับ
ยเดี๋ยวให้น้อง
น้องไบร์ทและน้องเนสนะครับผม มอบให้พี่ๆเลยนะฮะเชิญขึ้นมาเลยครับพี่ครับนี่ทุกคนยืนด้วยกันเลยนะยืนด้วยกันเลย
นี่เลย
แล้วก็ที่เหลือขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยครับขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยครับ
โอเคค่ะแล้วน้องๆใกล้ๆกันเลย สอนไหล